ก่อนนั้นคลื่นไมโครเวฟคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้ในระบบการสื่อสารเช่น สัญญาณวิทยุและสัญญาณโทรทัศน์ จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วิศวกรชื่อ เพอร์ซี่ สเปนเซอร์ ที่ทำงานอยู่ในบริษัทสื่อสารชั้นนำของประเทศอเมริกา ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับคลื่นไมโครเวฟชนิดใหม่ โดยใช้แม่เหล็กแมกนีตรอน ขณะนั้นเพอร์ซี่ได้ใส่ช็อกโกแลตไว้ในกระเป๋าเสื้อ เขาพบว่าช็อกโกแลตในซองละลายได้อย่างน่าทึ่ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็มีการสร้างเตาไมโครเวฟสำหรับอุ่นอาหาร โดยใช้คลื่นไมโครเวฟออกมาจำหน่ายเป็นครั้งแรก และอาหารชนิดแรกที่ถูกใช้ในไมโครเวฟก็คือ ป๊อปคอร์น หรือข้าวโพดคั่วนั่นเองครับ
ตั้งอุณหภูมิตามที่ต้องการ ปิดฝา ตั้งเวลา แล้วเราก็จะรอเวลา แล้วพอเราได้ยินเสียง เราก็จะได้อาหารอุ่นๆพร้อมรับประทานทันทีครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าอาหารร้อนๆที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับจะมีผลเกิดมาจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเดียวกันกับที่เราใช้ในเครื่องรับวิทยุและโทรทัศน์ เป็นไงครับน้องๆบอกแล้วว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยชอบทำให้สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้ แล้วในวันนี้น้องๆสังเกตเตาไมโครเวฟที่อยู่ที่บ้านของน้องๆกันหรือยังครับ
ไม่เอา
โอ้
อย่าไปเหยียบ ก็ทำให้ข้างในอะเป็นเงินเงินอย่างที่บอกอะเห็นว่าเงินเนี่ย
จานหมุนก็จะหมุนไป
ใช่
สี
รังสี
จานจะหมุนและรังสี
เนี้ยเอาสีดำดีกว่า
เออจะหมุนไป
ลึกกว่า
เออเออใช่
แล้วก็รังสี
ภายในเตาไมโครเวฟนะครับก็จะมีหลอดแมกนีตรอนอยู่ฮะ ซึ่งก็อยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับของไมโครเวฟเครื่องนี้นะครับหลอดแมกนีตรอนเนี่ยเป็นแม่เหล็กชนิดหนึ่งนะครับก็สามารถเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเนี่ยให้กลายเป็นคลื่นไมโครเวฟได้ดังนั้นเมื่อเราปิดฝานะครับแล้วเราก็เปิดเครื่องเนี่ยคลื่นไมโครเวฟก็จะถูกสร้างออกมาแล้วก็วิ่งอยู่ภายในเครื่องนี้ฮะ คลื่นไมโครเวฟก็จะทำให้เกิดการสั่นของโมเลกุลต่างๆเช่นโมเลกุลน้ำครับและการสั่นด้วยความถี่สูงนี้นี่เองทำให้เกิดความร้อนขึ้นก็เลยทำให้อาหารสุกแล้วก็เกิดเป็นพองตัวได้นะครับน้องๆก็จะเห็นได้ว่าการที่เราใส่ใจให้กับสิ่งรอบๆตัวเนี่ยก็จะสามารถนำเอาวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ให้เกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่มีประโยชน์กับพวกเราได้นั่นเอง